ภัยรายวันโดย สุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน บุ้งทะลุวังกับสิ่งที่เขาเลือก ในโลกแห่งความเป็นจริงของมนุษย์ที่ส่งสัญญาณถึงกัน การเกิดแก่เจ็บตาย เป็นที่มาของคำว่า ไม่มีใครเลือกได้ คำสอนทางสายพุทธ ยังยืนยันว่ากรรมเป็นผู้กำหนด กรรมหมายถึงการกระทำ ส่วนกฎแห่งกรรมอยู่ที่เจตนาดีหรือร้ายของผู้กระทำในสิ่งที่สะท้อนถึงกันได้โดยสำนึก รู้ในสิ่งชั่วหรือดี ที่พูดติดปากกันมาทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ส่วนความรู้สึกอื่นๆ เกิดขึ้นกับแต่ละชีวิต ใช่จะเป็นแบบอย่างถูกหรือผิด ให้คนอื่นคิดแทนไม่ได้ สิ่งที่ควรจำและกระทำเป็นแบบอย่าง ให้คิดตามความรู้สึกนั้นๆ มาเป็นแนวทางที่เหมาะสม ย่อมคิดได้ ทำได้ โดยเฉพาะสังคมแนวใหม่ หรือแนวคิดใหม่ๆ ที่นำไปต่อยอดตามอุดมการณ์ คิดได้ ทำได้ ถ้าไม่มีผลทางตัวบทกฎหมายบ้านเมือง คิดได้ ทำได้ ตามสิทธิเสรีภาพ ในกรอบที่นำไปสู่ความสงบสุขของบ้านเมือง ก็ไม่มีใครจะมาขัดขวางห้ามปรามเราได้เช่นกัน หลายคนในสายพุทธ หาทางออกในปัญหาที่คับแค้นใจเหล่านั้นได้ทางไหนบ้าง กับความตายที่ผิดธรรมชาติของนักต่อสู้ ทางออกอื่นก็ยังมีทางเลือกหลุดพ้นได้มากมาย หรือมิอาจจะปล่อยวางลงได้ ก็ขอให้นึกถึงการเจริญภาวนาในกรอบ มรณานุสติ นึกถึงความตายเป็นมรณานุสติ ให้รู้หลักความเป็นจริง ในชีวิตจริง ที่ต้องต่อสู้ให้คนรุ่นหลังเข้าใจได้มากขึ้น ก็อาจจะช่วยลดความสูญเสีย เศร้าหมอง ของมวลชนคนต้องการต่อสู้เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการได้มากมาย ในโอกาสต่อไปอย่างลงตัว โดยเฉพาะมุมมองในการต่อสู้ของบุ้งทะลุวัง ที่ยืนดูอยู่ข้างหลัง ช่วยกันประคองความคิดเหล่านั้น ไปสู่เป้าหมายได้ด้วยความรอบคอบขึ้น อะไรก็ย่อมเกิดได้และดับลง จะจบลงแบบใจที่เราคิดต่อยอดต่อไปได้หรือไม่ ต้องมีสติคิด สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน
สนใจลงโฆษณากับสืบจากข่าว ที่มียอดคนติดตามกว่า หนึ่ง ล้าน user และคนดูกว่า สิบ ล้านวิวต่อเดือน ติดต่อได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ห้า และอีเมลสืบจากข่าว at gmail dot com.